การมุ่งมั่นผลิตผลงานสู่ความสำเร็จและคำชื่นชม จะไม่มีวันสมบูรณ์แบบได้หากปราศจากซึ่งกำลังใจที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุน ไม่ว่าจะต้องล้มแล้วลุกสักกี่ครั้ง แต่เมื่อกำลังใจสำคัญยังคอยขับเคลื่อนให้ต่อสู้ใหม่ ความสำเร็จที่รออยู่เบื้องหน้าก็มีโอกาสเป็นจริงได้ในไม่ช้า ความผิดหวังของสโมสรร้อยเอ็ดยูไนเต็ดกับการพลาดหวังในการเลื่อนชั้นสู่ลีกพระรองสองฤดูกาลติดต่อกันอาจทำให้สสเศกสิทธิ์ไวนิยมพงศ์ผู้เป็นทุกอย่างของสโมสรต้องผิดหวังและอาจจะเกิดอาการท้อกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่กำลังใจจากคนใกล้ตัวคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดและทำให้ผู้อำนวยการสโมสรคนเก่งก้าวขึ้นมายืนหยัดได้อีกครั้ง มาดามอ๋อยหรือคุณนราพรไวนิยมพงศ์ภรรยาของสสเศกสิทธิ์คือผู้ที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ทั้งคู่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ค่อยๆก่อเกิดเป็นความเข้าใจ เมื่อคนหนึ่งตัดสินใจเลือกเส้นทาง อีกหนึ่งชีวิตก็พร้อมเดินเคียงข้างเสมอ และเมื่อทั้งคู่เลือกที่จะเข้ามาบริหารสโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ดยูไนเต็ดแล้ว การเดินทางไปพร้อมๆกันครั้งใหม่ก็เดินทางมาถึง
ค่ะอันดับแรกเลยก็เป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจเพราะว่าทางสสเศกสิทธิ์ท่านก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมของจังหวัดมาก่อนแล้วก็ได้คุยกันค่ะว่าอยากจะทำทีมฟุตบอลให้จังหวัดร้อยเอ็ดมีชื่อเสียงเหมือนหลายๆจังหวัดนะคะและทีนี้ก็ได้เริ่มต้นเป็นปีแรกคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะตัวพี่ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ทางท่านสสเศกสิทธิ์ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะในจังหวัดร้อยเอ็ดเราและที่สำคัญก็คือได้กำลังใจจากแฟนบอลชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็เป็นอย่างที่คาดหมายค่ะคือระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาร้อยเอ็ดก็ได้พิสูจน์ผลงานนะคะแล้วแล้วก็ความมุ่งมั่นของท่านสสเศกสิทธิ์ยังคงเหมือนเดิมค่ะค่ะอันนี้พี่ก็เป็นกำลังใจค่ะเพราะว่าเป็นหลังบ้าน <laughs> ค่ะ
ตลอด สาม ปีของการพาทีมจังหวัดบ้านเกิดสู่จุดหมายด้วยเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ก็ทำให้ผู้ทุ่มเททุกรูปแบบให้กับสโมสรอย่างสสเศกสิทธิ์เกิดอาการท้อแท้อยู่บ้าง แต่ด้วยหน้าที่ของภรรยาประการหนึ่งก็คือการมอบกำลังใจที่อาจจะเป็นเพียงคำพูดสั้นๆ แต่กลับสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้กลับมาลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง
ค่ะการกีฬาค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ผลจะต้องมีแพ้แล้วก็มีชนะมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ร่วมไปกันร่วมร่วมกันด้วยนะคะในตัวพี่ก็คือพี่ก็มาทำใจในระดับหนึ่งว่าถ้าเราจะสุขทุกครั้งมันก็ดูกีฬาไม่เป็นทีนี้เพราะฉะนั้นแล้วการกีฬาก็สร้างความสามัคคีด้วยแล้วก็เราต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬากำลังใจสำคัญที่จะให้ท่านสสนะคะก็คือปลอบใจค่ะเพราะว่าพี่เชื่อมั่นว่าถ้าท่านสสมีความมุ่งมั่นมีความศรัทธาพี่ก็เชื่อว่าจะนำทีมร้อยเอ็ดไปให้คนร้อยเอ็ดมีความสุขได้คือกำลังใจจากตัวเราคือคนข้างกายเพราะฉะนั้นแล้วตัวพี่ทำได้ดีที่สุดก็คือให้กำลังใจค่ะไม่ว่าผลจะแพ้หรือจะชนะเราต้องดูกีฬาให้เป็นค่ะ
คือตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่จะมาทำทีมฟุตบอลนี่ ก็ได้มีการปรึกษาหารือกัน เพราะว่าด้วยฐานะด้วย อะไรต่างๆที่มีความจำเป็นที่จะต้องมาทำทีมฟุตบอลให้กับทีมจังหวัด ก็ปรึกษาคนแรกที่ที่ ปรึกษาก็คือทางทางอ๋อยเขานี่แหละ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันก็ปรึกษาหารือกัน ที่ที่ผ่านๆมานี่ ก็มีหลายเรื่องที่เขาก็ให้คำปรึกษาหารือ นะครับหลายเรื่องที่เขาก็ช่วยกระตุ้น หรือแม้แต่อาจจะต้องถึงขนาดกดดันเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมก็ก็ทำมามาหลายเรื่องเหมือนกัน ที่ผ่านมาก็ถือว่าเขาก็เป็นคนที่เข้าใจเข้าใจในบทบาทหน้าที่ที่ที่เรามาทำอยู่ตรงนี้ ก็ต้องขอบคุณที่ที่เขาเข้าใจนะในสิ่งที่ที่เรามาทำอยู่ตรงนี้นี่ถือว่าเป็น เป็นหน้าที่หน้าที่ในส่วนหนึ่งของการมาทำหน้าที่ในฐานะ ตัวแทนของจังหวัด การมาทำในฐานะที่มาตอบแทนสังคมตอบแทนจังหวัดที่เราได้รับเลือกตั้งมาเป็นตัวแทนของเขา ซึ่งที่ผ่านๆมาถ้าเกิดว่าไม่อาศัยความเข้าใจกันนี่การทำงานหรือการทำทีมคงจะยากที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่เขาก็เข้าใจ และก็ให้กำลังใจกันมาตลอด
ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตต่อไปของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไร แต่นราพร ไวนิยมพงศ์ก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง คอยชี้แนะแนวทางในยามที่อยู่ในมุมที่มืดที่สุด และให้แสงที่สว่างที่สุด เพื่อให้ก้าวผ่านพ้นไปสู่แสงแห่งความสำเร็จต่อไป
ค่ะก็อยากจะฝากบอกไปถึงทางท่านสสเศกสิทธิ์นะคะซึ่งรับตำแหน่งเป็นผอ.สโมสรนะคะ พี่ก็ยืนเคียงข้างท่านมาตลอดค่ะแล้วก็ร่วมร่วมให้กำลังใจมาค่ะถึงว่า ผลวันนี้ยังจะไม่เป็นที่ประทับใจของทางท่านสสแล้วก็ทางแฟนคลับด้วยนะคะแต่ว่าในในในตัวของพี่คือกำลังใจค่ะพี่เชื่อมั่นว่าการมีกำลังใจให้กำลังใจกันแล้วก็สร้างความศรัทธาให้กับแฟนบอลนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะก็อยากจะเป็น ส่วนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นส่วนเล็กๆค่ะคอยคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติชมท่านไปด้วยค่ะบางอย่างพี่ก็เสนอแนะท่านนะคะบางอย่างท่านก็เสนอแนะพี่บ้างนะคะบอกว่า ทุกอย่างมันก็ต้องมีระยะเวลาค่ะพี่ก็เชื่อมั่นว่าท่านสสเศกสิทธิ์มีความตั้งใจเพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลาปีนี้เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะว่าเราเอ็ดจะต้องไปดิวิชั่นหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และนี่ก็คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของสสเศกสิทธิ์ ไวนิยมพงศ์ผู้อำนวยการสโมสรร้อยเอ็ดยูไนเต็ด วันนี้สสเศกสิทธิ์คือผู้ชายที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอลที่มีกำลังใจที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างและเชื่อมั่นว่ากำลังใจจากภรรยาคนสำคัญคุณนราพร ไวนิยมพงศ์ที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดจะพาให้ทั้งคู่ได้สัมผัสกับความสำเร็จที่สามารถจับต้องได้ภายในเร็ววัน